สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ช่องสวนตาก้าน นะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านขอทุกท่านมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับ วันนี้นอกจากสวัสดีปีใหม่ท่านแล้วสวนตาก้านนะครับขอนำเสนอว่าการปลูกทุเรียนในปี หกเจ็ด นั้นท่านจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง นะครับในปี หกเจ็ด นี้สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรุนแรงกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศเตือนเรื่องเอลนิโยนะครับในปีนี้จะมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง คืออากาศจะร้อนจัดฝนก็จะตกน้อยลง นะครับสำหรับอากาศร้อนนั้น ส่งผลกับต้นทุเรียนเช่นเกิดภาวะการขาดน้ำในต้นทุเรียนเกิดอาการใบไหม้ใบแห้งใบเหี่ยว นะครับอากาศร้อนนอกจากจะทำให้เกิดภาวะการขาดน้ำในทุเรียนแล้วนะครับสภาพสิ่งแวดล้อมก็จะแห้งด้วย สำหรับการรับมือกับอากาศร้อนนะครับในปีนี้สวนตาก้านมีคำแนะนำสำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนใหม่ นะครับท่านที่ปลูกทุเรียนใหม่นั้นจะต้องเตรียมตัวให้ดี การเริ่มต้นที่ดีนั้นนะครับก็คือการบานปลูกพืชพี่เลี้ยง ช่วยทุเรียนที่ปลูกใหม่เช่นการปลูกกล้วยการปลูกทองหลาง ในขณะที่ทุเรียนกำลังเจอปัญหาเรื่องภัยแล้งหรือภัยร้อน เรื่องที่สองการให้น้ำการให้น้ำนั้นมีความสำคัญในการปลูกทุเรียนใหม่เป็นอย่างมากนะครับเกษตรกรที่จะเริ่มปลูกทุเรียนนั้นจะต้องเตรียมระบบน้ำไว้ก่อนที่จะลงมือปลูกทุเรียน การให้น้ำนั้น แนะนำในช่วงปลูกทุเรียนใหม่ควรให้น้ำ ทุกวัน ตอนเช้า ระยะเวลาแรกคือหนึ่งเดือน นะครับพอ ทุเรียนเกิดอากาศร้อนนะครับเราใช้วิธีการเพิ่มปริมาณน้ำ จากเดิมที่เคยลด สิบนาทีให้เพิ่มจำนวนน้ำเพื่อป้องกันให้พืชนั้นไม่ขาดน้ำ วิธีที่สามนะครับสำหรับอากาศร้อน เราสามารถช่วยพืชได้ช่วยทุเรียนได้ก็คือการฉีด เป็นสารเคมีที่ชื่อว่าอะโทนิก นะครับช่วยเพื่อให้ทุเรียนนั้น ปรับตัวกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้เป็นอย่างดี สำหรับอะโทนิกนั้นนะครับการฉีดในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเราสังเกตการเปลี่ยนแปลงถ้าเราฉีดแล้วสภาพพืชดีขึ้นนะครับเราก็หยุดการใช้ได้เรื่องที่สอง ปีนี้ปริมาณน้ำฝนนะครับฝนอาจจะตกน้อยกว่าทุกปีปริมาณน้ำฝนนั้นจะลดลง เราจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของระบบการจัดการน้ำก็คือ เราต้องทราบก่อนว่าในแต่ละปีนั้นในสวนทุเรียนที่มีขนาดใหญ่ขนาดไหนใช้ปริมาณน้ำต่อต้นเท่าไหร่ นะครับเราจะได้เตรียมน้ำไว้เพียงพอกับจำนวนที่พืชต้องการอย่างเช่นหลายสวนใช้หัวสปริงเกอร์ที่มีขนาด สิบนาทีต่อห้าสิบลิตร เราจะต้องใช้ปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น นะครับอาจจะเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สภาวะอากาศในแต่ละช่วง ถ้าเกิดกรณีน้ำไม่เพียงพอนะครับเราจะต้องเตรียมน้ำสำรองไว้ เรื่องที่สาม ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นเช่นยาฆ่าแมลงปุ๋ยยาเคมีต่างๆซึ่งจะมีราคาที่สูงขึ้น เราจะลดต้นทุนการผลิตอย่างไร สิ่งสำคัญนะครับสำหรับเกษตรกรที่จะลดต้นทุนก็คือการวางแผนที่ดี การใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ย อินทรีย์นั้นสามารถใช้กับสวนทุเรียนได้การใช้ยาให้ถูกประเภทของแมลง แมลงปากกัดก็ใช้ยาปากกัด แมลงปากดูดก็ใช้ยาปากดูด เรื่องของเวลา การฉีดยานั้นก็ให้ฉีด ตอนเช้า นะครับในแมลงปากดูด แมลงปากกัดนั้นฉีดตอนเย็น อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราประหยัดนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับคือการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนล่วงหน้า หรือที่เรียกว่า proactive เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างเช่นเราแนะนำเสมอคือการปลูกทองหลาง ซึ่งแมลงนั้นจะชอบมากกว่าทุเรียน นะครับจะทำให้เป็นการแชร์ การกัดกินหรือการทำลายนะครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นประหยัดต้นทุนในการใช้สารเคมีป้องกันได้ เราได้พูดถึงการประหยัดต้นทุนมาแล้วนะครับทีนี้วิธีสุดท้ายที่ผมจะแนะนำคือการหารายได้ ช่วงระหว่างที่เราปลูกทุเรียน เกษตรกรหลายท่านก็ถามมาว่าเราจะปลูกอะไรได้บ้างผสมผสานไปในสวนทุเรียนนะครับนะครับสวนตาก้านมีคำแนะนำเช่นการปลูกพืชเพื่อเป็นพี่เลี้ยงนะครับก็จะเป็นเรื่องของการปลูกต้นทองหลางปลูกกล้วยกล้วยหอม นะครับกล้วยเล็บมือนางกล้วยไข่ก็จะทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้ นอกจากพอท่านปลูกทองหลางแล้วนะครับท่านก็ยังสามารถปลูกพริกไทย นะครับพริกไทยก็ยังสามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับท่านเป็นอีกทางหนึ่ง นะครับสำหรับเกษตรกรที่มียังมีพื้นที่อยู่อีกนะครับท่านก็สามารถปลูกส้มเขียวหวานนะครับ มะนาวมะกรูดนะครับส้มโอ เรายังมีสิ่งที่ช่วยในการหารายได้ของเราอีกทีหนึ่งคือการปลูกพืชแนวกันลม เช่นการปลูกมะม่วงนะครับการปลูก สะเดา นะครับการปลูกมะพร้าวนะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ของเราในอนาคต นะครับช่วงที่ก่อนที่ทุเรียนจะออกผลผลิตนั้น ไม้ผลต่างๆพวกนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นกอบเป็นกำเช่นกัน สำหรับในปีนี้นะครับมีเกษตรกรหลายท่านสอบถามมาว่าอยากจะปลูกพืชผสมผสานไปในสวนทุเรียนปลูกอะไรดีนะครับนะครับสวนตาก้านก็เลย จัดทำนะครับกิ่งพันธุ์ที่จะมาจำหน่ายให้เกษตรกรที่สนใจ เช่นเรามีส้มเขียวหวาน นะครับเรามีมังคุดพริกไทยจำหน่ายนะครับมีส้มโอมะนาว นะครับที่ปลูกได้ผสมผสานไปกับทุเรียนหน่อกล้วยต่างๆสามารถสั่งได้ที่สวนตาก้าน ไม้ที่ปลูกรอบๆสวนได้เช่นเรามีสะเดานะครับสะเดาพันมันเรามีฝรั่ง นะครับเรามี มะม่วง นะครับ สวนตาก้านยังมีต้นไม้อื่นๆที่ปลูกในสวนทุเรียนได้นะครับถ้าท่านสนใจสามารถเข้ามาแวะชมหรือเข้าไปดูได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ทุเรียนนนท์ ดอท คอม นะครับใน Facebook YouTube สวนตาก้านทุเรียนนนท์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของสวนตาก้าน ดี ยู สองห้าหกสี่ นะครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่สวนตาก้านนนทบุรีหรือสวนตาก้านปากช่อง สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอให้ทุกท่านปลูกทุเรียนอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ